สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับคลิปสอน CLL Part ที่สามนะครับ หลังจากคลิปแรกเนี่ยเราสอนแบบ อ่ะแบบนี้ นะครับ แล้วก็คลิปที่สองเนี่ยเราสอนแบบนี้ นะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะมาสอนในเรื่องของตรงกันข้ามกับคลิปล่าสุดที่เราสอนไป ผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรกันแน่นะ ผมคิดว่ามันอ่านว่าซันเคสเพราะใน เอ่อพวก เมกามิงมันจะมีซันนี่ที่เป็นซันนี่จริงอ่านซันนี่ก็เลย เออเอาเป็นว่ามัน มันอ่านว่าอย่างนี้แล้วกันซันอันนี้ก็เป็น anti ซันเคสก็คือตรงกันข้ามกับซันเคสนะครับ ซันหรือมั้งแต่ว่าซันแหละเออช่างมัน เอาว่าอย่างนี้แล้วกันอ่ะ เอ่อตัวเนี้ยมันคือตัวตรงข้ามกับตัวล่าสุดที่ผมสอนไป ตัวที่ผมสอนไปเนี่ยมันคือตรงนี้ เนี่ย ก็คือฝั่งนี้ ทีนี้เนี่ยมันคือฝั่งนี้ครับ เป็นปลา เป็นปลาทางด้านซ้ายนะถ้าใครรู้จักปลาเนี่ยก็คือปลาด้านซ้ายก็คือถ้าสามคูณสามเนี่ย สามคูณสามไม่มีตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดกูก่อน ถ้าเกิดเป็น ก็เป็นปลาทางนี้นี่ก็คือปลานี้ ก็ วิธีการหมุนเนี่ยมันก็ จะคล้ายๆกับตัวเมื่อสักครู่นี้แต่ว่า มันก็ เรียกว่าคล้ายเลยแหละ เหมือนกับแค่แบบตรงกันข้ามนะอย่างตัวแรกที่ผมจะสอนเนี่ยตัวแรกนะครับแบ่งออกเป็นหกกรณีเหมือนกับในซันเคสนะครับอันนี้คือ anti ซันเคส เอ่อ วิธีการตัวแรกเนี่ยคือให้สังเกตเหมือนเดิมเลยชิ้นเดิมนะครับ ในการสลับอันนี้มีเขียวมีเขียวแสดงว่าถูกแดงมีแดงแสดงว่าถูกแล้วคือไม่สลับ ในตัวแรกเนี่ยจะไม่สลับวิธีการก็คือ ขึ้น อ่ะมามามาอันนี้ง่ายไป เอ่อหมุนไปก่อนหนึ่งครั้งครับ หมุนข้างบนนะครับบน หนึ่งครั้งก็ทางขวาแล้วก็ขึ้นครับ บนสองครั้งครับ สองครั้งนะครับสองครั้ง ลง บนขวาครับแล้วก็ขึ้นขวาลงแค่นี้มันก็จะเร็วกว่าคือวันเนี้ย อ่ะ อ่ะดูอีกรอบนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ อ่าสังเกตดีๆนะครับเขียวเขียวมีนะครับแดงแดงมีที่การก็คือหมุนทางขวาก่อนหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ขวาลงครับ บนขวาครับ แล้วก็ขึ้นขวาลงแค่นี้เอง เป็นสูตรปลาปกติด้านซ้ายนะครับเอาจริงๆนะ เนี่ยก็เป็นตัวนี้มันก็หมุนมาหนึ่งครั้งแล้วก็ อ่ะก็ ประมาณนี้อะไรอย่างนี้ เอ่อตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัว เอาตัวไหนก่อนดีอะ เอ่อ ตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่หรอวะ อ่ะตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว ที่ เขาเรียกอะไรอะ เออ สลับทางนี้ครับก็คือเขียวเขียวมีนะครับเขียวเขียวมี แสดงว่าถูกแล้วแต่อันเนี้ยมันผิดเห็นไหมครับ วิธีการก็คือ ให้เราเนี่ยทำสอนนี้ก็คือวิธีการก็คือหน้าทวนครับ ซ้ายลงครับอ่าดูใหม่ดูใหม่ นี่ฮะจับนี้เลยก็คือสับสองตัวนี้ หน้าทวนครับ ซ้ายลงครับ หน้าตามครับ ซ้ายขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ซ้ายขึ้นครับ บนสองครั้งครับแล้วก็ลง แค่นี้เอง อ้าวผิดด้านอีกหาแล้วกู เมื่อกี้สอนตัวไหนนะ อ่ะตัวนี้ครับ ดูอีกรอบนะครับก็คือ อ่ะก็คือสับสองตัวนี้ครับ หน้าทวนครับ ซ้ายลงครับ หน้าตามครับซ้ายขึ้นครับ แล้วก็บนสองครั้งครับ แล้วก็ซ้ายขึ้นครับ บนสองครั้งครับแล้วก็ซ้ายลงครับ อ่ะก็เป็นการสับอย่างนี้ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการสลับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ อืม สลับแบบเออเดี๋ยวจะหมุนยังไงทีนี้ อ่ะก็คือต่อไปเนี่ยจะเป็นการสลับด้านหลังครับ สลับด้านหลังก็คืออย่างเราเห็นสังเกตชิ้นเดิมนะครับก็คือเขียวแดงเนี่ย อันเนี้ยมันไม่มีเขียวแต่เขียวอยู่นี่แสดงว่าสลับมาตรงนี้ แล้วก็แดงแดงมีแสดงว่าสลับ เนี่ยครับก็คือสลับสองชิ้นนี้เออสองชิ้นนี้ เอ้ยไม่ดิสองชิ้นนี้เออสองชิ้นหลังนะครับ สองชิ้นหลังวิธีการก็คือ ขวาขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ขวาลงครับ บนขวาครับ เออบนสองครั้งครับ แล้วก็ขวาลงครับ หน้าตามครับขวาขึ้นหน้าทวนครับ อ่ะ อีกรอบนะครับอีกรอบ ขวาขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ขวาลงครับ บนสองครั้งครับ ขวาลงครับ หน้าตามครับ ขวาขึ้นครับหน้าทวนครับแค่นี้เอง นะครับ ตัวต่อไปเป็น ตัวนี้ครับ เออตัวไหนล่ะทีนี้ลืม สักครู่ครับสักครู่ อ่ะตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไร สลับ สลับสองชิ้นนี้ครับ อ่าสลับสองชิ้นนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าเขียวเนี่ยมันต้องอยู่ตรงนี้และส้มเนี่ยต้องอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ เขียวอยู่นี่นะครับส้มต้องอยู่นี่ก็คือต้องอยู่นี่ชิ้นนี้ก็คือสับสองชิ้นนี้ วิธีการหมุนนะครับให้เราหมุนข้างบนสองครั้งกันครับ แล้วก็ ขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ขวาลงครับ หน้าตามครับ ขวาลงครับ หน้าทวนครับ ขวาขึ้นครับ บนขวาครับ ขวาขึ้นครับ บนขวาครับแล้วก็ขวาลงครับ แค่นี้เอง อ่ะคลิกการเออ อ่ะดูใหม่ครับดูใหม่ ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นตัวสลับสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ก็คืออย่างนี้ ก็คือมันกรณีเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกับในซันเคสนะครับอันติซันเคสเนี่ย อ่ะอันนี้ก็คือหมุนข้างบนสองครั้งก่อนครับ แล้วก็ ขวาขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ขวาลงครับ หน้าตามครับ ขวาลงครับ หน้าทวนครับ ขวาขึ้นครับ บนขวาครับ ขวาขึ้นครับ บนขวาครับ ขวาลงครับ บนซ้ายครับถ้าไม่ทันก็ลองกอดูเอานะครับ ตัวต่อไปก็ เออตัวไหนดี ไม่ใช่ อ่ะตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นสลับสาม สามอันทีนี้ นะครับแล้วสังเกตได้ว่า นี่ตัวเนี้ย แดงนะครับ แดงกับแดงเนี่ยมันต้องมาอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นตัวเนี้ยต้องมาอยู่ตรงนี้ถ้าสลับขึ้นมานะครับ และเขียวต้องมาตรงนี้ก็คือสับอย่างนี้ครับ เป็นสามเหลี่ยมนะ เอ่อสามเหลี่ยมตามเข็ม สามเหลี่ยมตามเข็มเนี่ยจะค่อนข้างง่ายนะ สามเหลี่ยมตามเข็มเนี่ยจะค่อนข้างง่ายก็คือ นี่ครับ เอ่อเป็นยังไงดีอะ ซ้ายขึ้นครับ ซ้ายขึ้นน่าจะหมุนง่ายกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายขึ้นอ่ะ บนซ้ายครับ ขวาขึ้นครับ บนขวาครับ ซ้ายลงครับ บนขวาครับเอ้ยบนซ้ายครับแล้วก็ขวาลงครับอ่ะก็จะง่ายกว่าหมุนแค่หกมุกไหม อ่ะดูอีกรอบนะครับ ซ้ายขึ้นครับ บนซ้ายครับ ขวาขึ้นครับ บนขวาครับ ซ้ายลงครับ บนขวาครับแล้วก็ซ้ายขวาลงครับอ่ะแค่นี้เอง อีกรอบอีกรอบอันนี้มันง่ายจริงๆอยากให้ได้แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ในสามคูณสามไปด้วยตัวนี้เผื่อใครชอบนะ ก็ ซ้ายขึ้น บนซ้าย ขวาขึ้น บนขวา ซ้ายลงบนซ้ายแล้วก็ขวาลงอ่ะ ต่อไปเป็นตัว อ่าตัวนี้ครับ ตัวนี้จะคล้ายคลึงกับตัวเมื่อกี้ครับเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะสลับมาอย่างนี้ครับ เมื่อกี้เนี่ยตามเข็มเมื่อกี้ตามเข็มอันนี้จะเป็นทวนเข็มครับก็คือ จะสับมาอย่างนี้เออก็คือเห็นไหมครับน้ำเงินเนี่ยจะต้องมาอยู่น้ำเงินนี้แล้วส้มเนี่ยจะต้องมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเราก็หาแค่สองตัวเนี้ยเห็นไหมครับนี่คือทริคนะมันคือทริค ในการที่จะมองว่าสลับไปทางไหน นะครับอ่ะวิธีการก็คือตัวนี้เนี่ย วิธีการก็คือหมุนไปทางขวานะครับ อ่ะ แล้วก็ ขึ้น ครับขวาขึ้นบนขวาแล้วก็ลง เสร็จแล้วให้เราหมุนข้างล่างหนึ่งครั้งครับอ่าหมุนข้างล่างเนี่ยครับ ไปทาง ขวานะครับอ่าแล้วก็ขึ้น ขวา ขึ้น ซ้าย ลง ซ้ายลงอ่า ช้านิดนึงนะครับเพราะว่าผมหมุนเร็วได้แต่หมุนกลับไม่ได้ อ่ะดูใหม่นะครับก็คือสลับ อ่ะทวนเข็มนี้นะครับสามเหลี่ยมทวนเข็ม อ่ะเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็คือ หมุนไปทางขวาหนึ่งครั้งครับแล้วก็ ขึ้น ซ้ายลง เสร็จแล้วหมุนด้านล่างครับด้านล่างเนี่ย หมุนมาทางขวา ทีนึง เสร็จแล้วก็ ขึ้น ขวา ขึ้น ซ้าย ลง ซ้ายลงนี่ประมาณนี้ ก็คือ เนี่ยครับก็คืออ่ะหมุนเร็วๆก็จะประมาณนี้ มันก็หมุนไม่เร็วหรอกเออผมอะตัวนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับก็ลองไปฝึกแล้วก็จำดูนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็ลองมาถามผมในเพจได้นะครับ หรือถามมาใน inbox ใน Facebook เลยก็ได้ก็คือว่า เอ่อกรณีเนี้ยก็จะเป็นกรณีตรงข้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยความง่ายเนี่ยมันจะ ง่ายง่ายขึ้นจากตัวเมื่อเมื่อ part ที่แล้วนะครับมันคือการประยุกต์หรือว่าส่วนกลับส่วนกลับของกันเลย เพราะฉะนั้นก็ลองฝึกกันดูครับสำหรับคลิป CLL Part ที่สามนี้นะครับ Anti Sun Case ก็ลองฝึกดูครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าคลิปที่สี่นะครับโอเคครับสวัสดีครับ